พี่เรือง
เชิญ อย่าเพิ่งหนีพี่สิพี่มาดีนะ ไปคุยกับพี่หน่อย
ไม่อะเฉิดไม่มีอะไรจะคุยกับพี่
คืออย่าเพิ่งมองพี่ในแง่ร้ายสิพี่เป็นห่วงนะเฉิด
ไม่ต้องพี่เรืองกลับไปเลยนะ
พี่มีเรื่องลานาจะคุยด้วย ไอ้ลานามันไว้ใจไม่ได้นะอย่าไปฝากความหวังไว้ในกับมันมันทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะ มันไม่เคยรักใครจริงนะเฉิดเชื่อพี่นะมันไม่เคยรักใครจริงเฉิดอย่าไปยุ่งกับ เชื่อพี่เถอะนะอย่าไปยุ่งกับ
ปล่อย
หุบปากชั่วๆของพี่ไปเลยนะ
ทำไมวะแกจะทำอะไรฉัน
ฮะ อย่ามายุ่งกับเฉิดอีก พี่แย่งทุกอย่างไปจากผมได้ แต่ไม่มีวันแย่งเฉิดไปจากผม เฉิดเป็นของผมจำเอาไว้ ไม่เป็นไรนะครับ
เฉิด
ขอบคุณนะนาที่ช่วยเฉิดจากพี่เรืองอะ เจอพี่เรืองทีไรแล้วเฉิดก็หลอนทุกทีเลย
ผมจะไม่มีวันให้พี่เรืองเข้าใกล้เฉิดอีกแน่นอน
แต่เราก็ไม่ควรอยู่ใกล้กันเหมือนกันนะนา เฉิดขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อนเฉิด ผมมีเรื่องยาแล้วก็เรื่องคุณยอดจะปรึกษาจริงๆครับ
เฉิดให้คำปรึกษาไม่ได้นะนา ผู้หญิงคนนั้นอำมหิตเกินไป เขาตั้งใจวางแผนให้เรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้
ผมว่าไม่หรอกครับ จริงๆคุณเยาวยอดไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น เขาแค่อาจจะโกรธจนเสียใจแล้วก็ขาดสติไปบ้าง
นาไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนนั้นดี เขาตั้งใจเหยียบพวกเราให้จมดินนะนา
ผมว่า เขาไม่ทำขนาดนั้นหรอกครับ ผมกลัวครอบครัวเขามากกว่า ผมก็หวังว่ายอดจะแถลงข่าว บอกว่าอยากหย่ากับผมเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าหย่าทุกอย่างมันก็จบ
ผู้หญิงคนนั้นเชื่อไม่ได้หรอกนะนา แต่ถ้านาหย่าได้ก็ดี เพราะเขาน่ากลัวเกินกว่าที่นาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย
ไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้
อย่าให้ได้นะนาเชื่อเฉิด นาเป็นคนเก่งนะ นาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ อย่าให้ผู้หญิงคนนั้นบีบนาจนไม่มีที่ยืนเหมือนเฉิดนะ เฉิดไม่เหลือใครแล้วจริงๆแม้แต่ฉัน
ผมบอกแล้วไงครับ ว่าเฉิดยังมีผม ขอแค่เฉิดฟังจากปากผม อย่าไปเชื่อพี่เรืองอย่าไปหวั่นไหวกับเรื่องบ้าๆแบบนั้น
แล้วมันจริงหรือเปล่า
ไม่มีทาง เฉิดก็รู้ว่าพี่เรืองมันเกลียดเราสองคนขนาดไหน เฉิดฟังผมนะ ไม่ว่าผมจะอยู่ในสถานภาพไหน เฉิดจะยังมีผมเสมอ เฉิดเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ
เฉิดเป็นกำลังใจให้นานะ เฉิดอยากให้นาหลุดพ้นจากผู้หญิงคนนั้น แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่
ขอบคุณนะครับเฉิด
ใส่ร้ายเมียเขา เพื่อยุให้เขาเลิกกันเพื่อตัวเอง คุณต่างหากที่อำมหิต เฉิด